เจตนารมณ์ของการปฏิรูปรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองห้าหกศูนย์ วิชาการชำนาญการพิเศษ ผลของการปฏิรูปการเมืองครั้งนั้นแม้รัฐธรรมนูญจะออกแบบโครงสร้างทางการเมืองให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับภาวะของโลกยุคปัจจุบันคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของประชาชนมากขึ้นมีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นและมีระบบตรวจสอบและคานอำนาจที่รัดกุมมากขึ้นแต่ก็ยังปรากฏปัญหาเดิมๆของการเมืองไทยอยู่อย่างต่อเนื่องเช่นการซื้อสิทธิ์ขายเสียงการแทรกแซงการบริหารงานข้าราชการประจำนอกจากนั้นยังมีปัญหาเนื่องมาจากโครงสร้างทางการเมืองแบบใหม่ปรากฏขึ้นเช่นกันสาระสำคัญและเจตนารมณ์ของการปฏิรูปประเทศในรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองห้าหกศูนย์ ได้กำหนดให้มีการดำเนินการปฏิรูปประเทศอย่างน้อยในด้านได้แก่ด้านการเมืองด้านการบริหารราชการแผ่นดินด้านกฎหมายด้านกระบวนการยุติธรรมด้านการศึกษาด้านเศรษฐกิจและด้านอื่นๆให้เกิดผลโดยสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ หนึ่ง ด้านการเมืองกำหนดให้มีการดำเนินการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองโดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐให้พรรคการเมืองดำเนินกิจกรรมโดยเปิดเผยและตรวจสอบได้เพื่อให้พรรคการเมืององค์พัฒนาเป็นสถาบันการเมืองของประชาชนให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและรับผิดชอบต่อประชาชนและให้มีกลไกแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองโดยสันติวิธี ด้านการบริหารราชการแผ่นดินกำหนดให้มีการดำเนินการปฏิรูปประเทศด้านการบริหารราชการแผ่นดินโดยให้นำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาประยุกต์ใช้ในการบริหารราชการแผ่นดินและการจัดทำบริการสาธารณะให้มีการบูรณาการฐานข้อมูลของหน่วยงานของรัฐให้มีการปรับปรุงและพัฒนาโครงสร้างและระบบการบริหารงานของรัฐและแผนกำลังคนภาครัฐให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายใหม่ๆให้มีการปรับปรุงและพัฒนาการบริหารงานบุคคลภาครัฐและให้มีการปรับปรุงระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐรวมทั้งกลไกในการป้องกันการทุจริต ด้านกฎหมายกำหนดให้มีการดำเนินการปฏิรูปประเทศด้านกฎหมายโดยให้มีกลไกในการปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบหรือข้อบังคับต่างๆที่ใช้บังคับอยู่ก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้โดยให้สอดคล้องกับหลักการตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด และหลักสากลให้มีการปฏิรูประบบการเรียนการสอนและการศึกษาอบรมวิชากฎหมายเพื่อพัฒนาผู้ประกอบวิชาชีพกฎหมายให้มีการพัฒนาระบบฐานข้อมูลกฎหมายของรัฐโดยใช้เทคโนโลยีต่างๆเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลกฎหมายได้สะดวกและให้มีกลไกช่วยเหลือประชาชนในการจัดทำและเสนอร่างกฎหมาย ด้านกระบวนการยุติธรรมกำหนดให้มีการดำเนินการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมโดยให้มีการกำหนดระยะเวลาดำเนินงานในทุกขั้นตอนให้มีการปรับปรุงระบบการสอบสวนคดีอาญาให้มีการตรวจสอบและถ่วงดุลระหว่างพนักงานสอบสวนกับพนักงานอัยการอย่างเหมาะสมให้มีการเสริมสร้างและพัฒนาวัฒนธรรมองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมเพื่ออำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนโดยสะดวกและรวดเร็วให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพโดยแก้ไขปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับหน้าที่อำนาจและภารกิจของตำรวจให้เหมาะสม และแก้ไขปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการตำรวจให้เกิดประสิทธิภาพ สอง ด้านการศึกษากำหนดให้มีการดำเนินการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาโดยให้เริ่มดำเนินการให้เด็กเล็กได้รับการดูแลและพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษาเพื่อให้เด็กเล็กได้รับการพัฒนาร่างกายจิตใจวินัยอารมณ์สังคมและสติปัญญาให้สมกับวัยโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายให้ตรากฎหมายจัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์และลดความเหลื่อมล้ำในการศึกษารวมทั้งเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพครูให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปีนับแต่ประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้ให้มีกลไกและระบบการผลิตที่คัดกรองและพัฒนาผู้ประกอบวิชาชีพครูและให้มีการปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนสอนทุกระดับเพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้ตามความถนัด หก ด้านเศรษฐกิจกำหนดให้มีการดำเนินการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจโดยให้ขจัดอุปสรรคและเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศให้สร้างกลไกเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการนำความคิดสร้างสรรค์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้ปรับปรุงระบบภาษีอากรให้มีความเป็นธรรมและให้สร้างกลไกเพื่อส่งเสริมสหกรณ์และผู้ประกอบการแต่ละขนาดให้มีความสามารถในการแข่งขันอย่างเหมาะสมด้านอื่นกำหนดให้มีการดำเนินการปฏิรูปประเทศด้านอื่นๆเช่นด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยให้มีระบบบริหารจัดการทรัพยากรหน้าที่ที่ดีมีประสิทธิภาพและมีการพัฒนาแหล่งอย่างเป็นระบบให้มีการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและให้มีการจัดการและกำจัดขยะมูลฝอยที่มีประสิทธิภาพด้านสาธารณสุขโดยให้มีการปรับระบบหลักประกันสุขภาพให้ประชาชนได้รับสิทธิและประโยชน์จากการบริหารจัดการและการเข้าถึงบริการที่มีคุณภาพและสะดวกทัดเทียมกันและให้มีระบบการแพทย์ปฐมภูมิที่มีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวนอกจากนี้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองห้าหกศูนย์ ได้กำหนดให้รัฐบาลชุดปัจจุบันจัดทำกฎหมายว่าด้วยแผนและขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศซึ่งกฎหมายดังกล่าวต้องประกอบด้วย หนึ่ง วิธีการจัดทำแผนการมีส่วนร่วมของประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขั้นตอนในการดำเนินการปฏิรูปประเทศการวัดผลการดำเนินการและสอระยะเวลาดำเนินการปฏิรูปประเทศทุกด้านทั้งนี้กฎหมายว่าด้วยแผนและขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศต้องประกาศใช้บังคับภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนับตั้งแต่รัฐธรรมนูญนี้ประกาศใช้และต้องเริ่มดำเนินการปฏิรูปในแต่ละด้านภายในหนึ่งปีนับตั้งแต่รัฐธรรมนูญนี้ประกาศใช้โดยจะต้องเกิดผลสัมฤทธิ์ที่คาดหวังว่าจะบรรลุภายในสสรุปการปฏิรูปประเทศที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญมีเป้าหมายสามคัญประการ ได้แก่ หนึ่ง เพื่อให้ประเทศชาติมีความสงบเรียบร้อยมีความสามัคคีปรองดองมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและมีความสมดุลระหว่างการพัฒนาด้านวัตถุกับการพัฒนาด้านจิตใจเพื่อให้สังคมมีความสงบสุขเป็นธรรมและมีโอกาสอันทัดเทียมกันเพื่อขจัดความเหลื่อมล้ำประชาชนมีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขปฏิเสธไม่ได้ว่าการปฏิรูปประเทศตามรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ นี้เกิดขึ้นจากปัญหาทางการเมืองที่ยืดเยื้อและยาวนานปัญหาการเมืองต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นสืบเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางการเมืองในรัฐธรรมนูญ สอง ห้าสี่สิบ ทำให้ฝ่ายบริหารมีความเข้มแข็งเกิดการใช้อำนาจที่เกินขอบเขตระบบและองค์กรตรวจสอบไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่เกิดการทุจริต คอร์รัปชัน เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองโดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติเมื่อปี สองห้าห้าเจ็ด เป้าหมายสำคัญของการบริหารประเทศคือการปฏิรูปประเทศทั้งระบบเพื่อให้ระบบการเมืองและการบริหารงานมีความโปร่งใสและพยายามแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนผ่านการออกแบบรัฐธรรมนูญสิ่งที่เป็นข้อสังเกตคือกระบวนการออกแบบรัฐธรรมนูญและกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปประเทศนั้นมีการมีส่วนร่วมของประชาชนในระดับที่ค่อนข้างน้อยซึ่งหัวใจของการปฏิรูปประเทศควรจะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในกระบวนการต่าง ฮ่าฮ่าเนื่องจากการปฏิรูปประเทศคือการปรับปรุงโครงสร้างเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนหากประชาชนไม่สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมและกำหนดปัญหาและความต้องการที่แท้จริงได้การปฏิรูปนั้นก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จและยังก่อให้เกิดปัญหาเพิ่มขึ้นมาอีกได้ดังนั้นการที่จะทำให้การปฏิรูปประเทศประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ข้างต้นต้องอาศัยการดำเนินการในภาคส่วนต่างๆประกอบกันและมีความเชื่อมโยงกันเพื่อให้ความสำเร็จของทุกภาคส่วนที่ได้มีการดำเนินการไปนั้นหลอมรวมและนำพาไปสู่เป้าหมายใหญ่อันเป็นหนึ่งเดียวนั่นคือความสำเร็จของการปฏิรูปประเทศได้